คันนี้นะครับ เบรกหลังครับ ใช้ประแจดาวครับ ประแจดาวนะครับ คือเขาไขไม่ออกมาหลายปีแล้วครับ เพราะว่าบางทีไขไปก็หักครับพวกนี้ เราต้องเอาค้อนตอกเปาะๆดูครับ ถ้าไม่ออกก็ไฟเป่าให้อุ่นนิดนึง ไม่งั้นประแจก็หัก แต่นี้เขามันสัดจนฉีกนะครับ เขาตอกจนฉีกยาวไปถึงนี่นะครับ คือเบรกหลังไม่ตั้งครับ เบรกกองไม่ตั้ง ดิสหน้าก็ทำงานหนัก คันนี้เบรกหน้าหลุดล่อนออกมาเลยนะครับ ร้อนจัด ไม่ได้ถอดมัน โอ้โห นานแสนนานตั้งแต่ออกรถได้ วิธีแก้ปัญหาประแจดอกดาวเบิร์นเบื้องต้น ประแจดอกดาวนี้มันจะมีหกแฉกครับ ให้เราเอาไขควงนะครับ ไขควงตอกปากแบนดำนะครับ มันจะแข็งหน่อยครับ ยี่ห้อที่แบบยอดนิยมหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็ตอกสร้างมุมเดิมนี่ครับ สร้างหกแฉกเดิมนี่ครับ ตอกโยกไปครับ ให้ให้ประแจมันเข้าได้ ตอกโยกไปนะครับ หกแฉก ตอกโยกไปเรื่อย ตอกเสร็จแล้วเราก็ลองสวมนะ ลองสวมดู ตอกเสร็จแล้วลองสวม พอสวมเสร็จแล้วก็ตอก ตอกดันนี้เข้าไปหน่อยนะครับ ใช่ แล้วก็หาอะไรค้ำ นี่ค้ำก็ค้ำพื้นไม่ให้มันเป็นรอย เอาแผ่นเหล็กค้ำ แล้วเราก็เอาคีมล็อกจับ จับปลาย แล้วก็เอาค้อนตอก ตอก ตอก ตอกนะ ค้อนตอกคีมล็อก ตอก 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 อย่าไปกดนะครับ กดแล้วเดี๋ยวหักรูดนะครับ ต้องใช้ ใช้ค้อนตอก ปอก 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 ปอกนะครับ ถ้าออกก็ออกนะ ถ้าไม่ออกก็อย่าฝืนนะ ถ้าไม่ออกมันแน่น ต้องใช้ไฟเป่าให้อุ่นๆ แล้วเราค่อยออกนะครับ นี่ครับ วิธีแก้ปัญหาประแจดอกดาวเบิร์นนะครับ แต่บางคนก็มีไขควงแฉกใหญ่นะ ก็จัดการแต่งให้เป็นเป็นแฉกสี่แฉกใหญ่เลยก็ได้นะครับ มันจะมีไขควงแฉกอันยาวใหญ่เท่าศอกนะครับ นะ แล้วก็ผ่าแต่งนะครับ ให้มันเป็นแฉกใหญ่ แล้วก็เอาไขควงตอกใหญ่นะ ยาวเท่าศอก มันมีอันใหญ่นะครับ ตอกปุกปุกออกครับ แล้วเราก็เปลี่ยนน็อต จะเปลี่ยนเป็นน็อตหกเหลี่ยมก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นน็อตแฉกธรรมดาก็ได้ แต่ประแจดาวนี่มันค่อนข้างจะเปราะนะครับ บางทีสีดำแข็งแรงก็เปราะ เนี่ย นี่เขาก็ลอยสกัดมาครับ มันก็ไม่ออกครับ มันต้องใช้แบบคีมล็อกจับนะ แล้วเคาะปอกปอกปอกก็จะออกครับ ถ้าเราไปโหนไม่ได้ครับ ประแจหักครับ ประแจรูด เสียประแจไปหลายตัวนะครับ ประแจดาวนี่อ่อนครับ